ความสนุกความชอบนะครับ มาจากจิตวิญญาณนะครับ ส่วนความทุกข์นั้นนะครับ มาจากร่างกายหรือ DNA นะครับ เรามาคุยกันเรื่องสัญญาณความรู้สึกนะครับ คือมนุษย์เรานะครับ ร่างกายมนุษย์เราเนี่ย มันจะรับพลังงานจากจิตนะครับ แล้วก็สามารถ gen พลังงานได้นะครับ gen พลังงานจิตกลับคืนสู่มวลจิตได้นะครับ พูดง่ายๆก็คือว่ารับพลังงานต้นทุนมา แล้วก็ปั่นพลังงานที่เป็นกำไรนะคืนสู่จิตได้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เวลาจิตจ่ายพลังงานมา จิตจะจ่ายพร้อม passion มานะครับ หรือว่าความชอบความอยากนั่นแหละนะครับ passion ก็คือความชอบความอยากนะครับ passion คืออะไรครับ passion ก็คือการแสวงหาพลังงานของจิตนะครับ มันเป็นโปรแกรมที่มากับจิตนะครับ เป็นโปรแกรมที่มากับกระแสจิตนะครับ ความชอบของเราเนี่ยนะครับ เมื่อเราได้รับกระแสจิตที่มันมีโปรแกรม encode มาด้วยนะ decode มาด้วยนะครับ พูดง่ายๆ มันเป็นไฟฟ้าที่มาพร้อมโปรแกรมนะครับ จิตนะมันเป็นไฟฟ้าที่มาจ่ายให้เราตื่นนอนใช่ไหมครับ แล้วก็มันจะมีโปรแกรมแทรกเข้ามาด้วยนะครับไอโปรแกรมที่มันแทรกเข้ามาเนี่ย เรียกว่า passion นะครับ หรือว่าความชอบ ความพอใจนะครับ ความชอบและความพอใจนะครับ มันเข้ามากับพลังงานจิตที่จ่ายเข้ามาในร่างกายเรานะครับ ตรงเนี้ยมันเป็น mission ของจิตนะไอความชอบและความพอใจเนี่ยมันคือ mission ของจิตวิญญาณนะครับ เมื่อมี mission ตรงนี้มาเนี่ยมีสัญญาณจากจิตมาตรงเนี้ยมันก็จะมาสั่งร่างกายให้ทำนะครับทำตามความชอบทำตาม mission ของจิตนะครับ คือพูดง่ายๆ จิตนะเป็นตัวแสดงทุกอย่างในโลกเนี่ยในโลกใบเนี่ยจิตเป็นตัวแสดงจิตคือพระเจ้านั่นแหละ คือเป็นผู้สร้างเป็นผู้แสดงนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเวลาร่างกายเราได้รับกระแสจิตตรงนี้มานะครับ ก็จะมาเสริมสร้างเซลล์ในร่างกายต่างๆ แล้วก็มีสิ่งที่อยากทำนะครับไอ้ความอยากเนี่ยก็เป็นของจิตนั่นแหละนะครับ มันไม่ใช่ของร่างกายนะครับ ความอยากเนี่ยจริงๆก็เป็นของจิต อยากที่จะทำนู่นนี่นั่นนะครับ เป็นของจิตนะครับ ก็คือพูดง่ายๆ จิตมีหน้าที่มาสั่งงานร่างกายนั่นเองนะครับ จิตมีหน้าที่สั่งร่างกายให้ขยับไปมาได้นะครับ แสดงละครได้ นั่นก็คือหน้าที่ของจิตวิญญาณนะครับเมื่อมี passion มีความชอบมาก็เกิดเป็นละครขึ้นในโลกใบนี้ก็คือตัวแทนของจิตก็คือร่างกายนะเป็นตัวแทนของจิตนะครับ ก็คือก็แสดงละครไปตามความชอบนั่นเองนะครับคราวนี้ความทุกข์มันเกิดมาได้อย่างไรนะครับ ความทุกข์เนี่ยมันเกิดขึ้นด้วย สัญญาณ feedback ของร่างกายที่ส่งไปยังจิตนะครับ สัญญาณ feedback นะครับ หรือว่าเป็น generator output นะครับของร่างกายนะครับ ส่งคืนไปยังจิตนะครับ เมื่อจิตจ่าย mission จ่าย passion ต้นทุนมานะครับ เมื่อมีต้นทุนก็จะต้องมีกำไรนั่นเองนะครับ ก็คือก็จะต้องมีพลังงาน feedback กลับไปนะครับ หรือว่าจะเรียกว่า regenerator ก็ได้ หรือว่าการปั่นพลังงานกลับนะครับ ไอ้ตรงเนี้ยถ้าปั่นพลังงานที่ไม่ overload นะครับ คือเราถ้าร่างกายเราปั่นพลังงานกลับโดยที่ไม่ overload มันจะไม่ทุกข์นะครับ มันจะไม่ทุกข์ นะครับ ก็คือ เรียกว่ามันชิลๆดีกว่านะครับ เป็นการปั่นไฟที่ ไม่เกิน load ของร่างกายนะครับ มันก็จะไม่ทุกข์นั่นเองนะครับ คราวนี้ถ้าเกิดมันมีกรณีที่ passion มันมาเยอะ แล้ว มันต้องการปั่นรอบอะ พลังงาน มากกว่าเดิมอะ คราวนี้ ไอ้ power ตรงเนี้ยมันเกิน load ของร่างกายนะครับ มันก็จะเกิดเป็นสัญญาณ feedback เป็นความทุกข์ มาให้สมองได้รับรู้ ก็คือมาให้โปรแกรมได้รับรู้แล้วก็ balance พลังงานนะครับ ความทุกข์เนี่ยมันส่งมาให้รับรู้นะครับ แล้วก็ให้ พุทธะหรือว่าโปรแกรม AI เนี่ย balance พลังงานในร่างกายเรานะครับ เพื่อให้ มีการทำงานที่สมดุลไม่ over จนเกินไปนะครับ ถ้าจะนึกถึงให้เห็นภาพก็คือ ร่างกายเนี่ยมันเหมือน driver ในวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ มันจะมี driver อยู่ ในการส่งผ่านพลังงานในการ gen พลังงานแล้วก็จะมี ผ่านพวก ชุด MOSFET ชุด IGBT อะไรพวกนี้นะครับ เป็น MOSFET ที่ผ่านพลังงาน เป็นสวิตช์ที่ผ่านพลังงาน ส่งออกไปนะครับ ถ้ากระแสมันน้อยนะครับ คือกระแสผ่านน้อยเนี่ย ไอตัว MOSFET มันก็จะไม่ร้อนไม่เกิดอุณหภูมิขึ้นนะครับ มันก็ ไม่มีความทุกข์นั่นเองนะครับ แต่คราวนี้ ร่างกายเรามันมีระบบป้องกันตัวเองอยู่นะครับ เมื่อก็เหมือนวงจรอิเล็กทรอนิกส์อ่ะมันจะมี ตัวเซ็นเซอร์จับความร้อนอยู่นะครับ ถ้า มีกระแสมากเกินไปความร้อนเกิดขึ้นนะครับ protect มันจะมีเซ็นเซอร์จับความร้อนอ่ะ มันจับได้ว่าเกิดความร้อนมาก มากขึ้นนะครับ มันก็จะ protect ตัดการทำงานนะครับ มันก็จะตัดการทำงาน ก็ในมนุษย์เราเนี่ยการตัดการทำงานก็คือการง่วงนอนนั่นแหละนะครับ การตัดทำการทำงานของร่างกายสมองเนี่ยก็คือการง่วงนอนแล้วก็หลับไปนะครับ เนี่ยก็คือระบบ protect ของมนุษย์นั่นเอง นะครับ ในวงจรอิเล็กทรอนิกส์ก็คือเซ็นเซอร์จับสัญญาณได้ แล้วก็ สั่งตัดการทำงาน มันก็คือเหมือนกับมนุษย์เรานอนหลับนั่นแหละนะครับ คราวนี้ไอ้ความทุกข์เนี่ย นะครับ ที่ มนุษย์เราได้รับรู้อะครับ ผ่านความรู้สึกเนี่ย มันก็คือ เป็นสัญญาณ feedback ที่ส่งมาให้ปัญญาได้รู้ว่า คุณได้รับ การทำงานที่ overload ต่อร่างกายนั่นเองนะครับ มันจึงเกิดเป็นสัญญาณ feedback มาบอก สมองและปัญญาของเราเนี่ยว่า คุณทำงานหนักเกินไป คุณใช้พลังงานมากเกินไปนะครับ หรือคุณปลดปล่อยพลังงานมากเกินไป มันจึงเกิดความทุกข์นะครับ เมื่อสมองหรือว่าปัญญาเนี่ย ปัญญาได้รับรู้แล้วอ่ะปัญญาก็จะเริ่ม หาวิธีการ บายพาสพลังงาน ให้ผ่านไปโดยที่ว่าไม่ปั่นพลังงานอ่ะคือลดกำลังการผลิต พลังงานลงนั่นแหละนะครับ ปัญญาก็จะลด กำลังผลิต พลังงานลง เพื่อให้ balance กับร่างกายนะครับ เพื่อให้ไอ้ความทุกข์ตรงเนี้ย มันหายไปก็คือพูดง่ายๆ ให้สัญญาณ ความทุกข์เนี่ย มันดับไปนะครับ ถ้าเป็นรถยนต์ก็เหมือนกับไฟโชว์นั่นแหละนะครับ คราวนี้ กล่อง ECU ก็มีกระบวนการ protect ตัวเองก็คือ ทำให้ไอ้สัญญาณไฟโชว์เนี่ยมันดับไปนะครับ ก็คือพูดง่ายๆ ร่างกายคนเราก็คือเวลามันมีไฟโชว์มันก็จะเกิด ความทุกข์นะครับ เมื่อทุกข์นานๆไปปุ๊บมันก็จะล้า เมื่อล้ามันก็จะง่วงนอนนะครับ เนี่ยก็คือระบบทำงานอัตโนมัติของ ร่างกายเรานะครับ เมื่อง่วงนอนนะครับ ร่างกายก็จะหลับนะครับ เมื่อหลับก็คือเป็นการตัดการทำงานชั่วคราวนะครับ ตัดการทำงานชั่วคราวก็คือหยุดผลิต กระแสไฟฟ้าชั่วคราวนั่นเองนะครับ เมื่อหยุดผลิตปุ๊บก็จิตที่ส่งมาก็เป็นแค่เพียงชีพจรให้หัวใจเต้นไปเท่านั้นนะครับ ชีพจรกระตุ้นหัวใจแล้วก็เส้นประสาท สำคัญที่ว่าเกี่ยวกับการระบบหายใจนะครับ ให้ทำงานเท่านั้น ส่วน ระบบโปรแกรมอื่นๆ ก็จะดับ ชั่วคราวนั่นเองนะครับ เพื่อที่จะ ระบายความร้อนในร่างกายออกไปทิ้งนั่นเองนะครับพูดง่ายๆถ้าเป็นวงจรอิเล็กทรอนิกส์ก็ตัดการทำงานแล้วก็พัดลมก็จะเป่า heat sink เพื่อให้ความร้อนถูกระบายนะครับเมื่อ heat sink เย็นลงเนี่ยระบบ protect ก็จะกลับมาต่อใหม่นะครับ มาต่อการทำงานใหม่ก็เป็นการตื่นนอนนั่นเองถ้าเป็นร่างกายมนุษย์ก็คือเป็นร่างกายมนุษย์ก็คือการตื่นนอนก็คือกลับมาทำงานใหม่อีกครั้งนะครับ นี่คือระบบการทำงานในรูปแบบของ การผลิตพลังงานแล้วก็การ protect นะครับเพื่อที่จะ ไม่ให้การทำงานนั้นมันเกิน โหลดของร่างกาย นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นร่างกายเนี่ยครับมันก็มีหน้าที่ เป็นตัว รับกระแสพลังงานจากละครนะครับ คือพลังจิตเราเนี่ยนะครับมันรับมาจากภายในด้วยนะภายในเนี่ยก็คือเป็นรูปแบบของชีพจรหัวใจแล้วก็ทำให้เราตื่นนอนนะครับ แต่เมื่อเราตื่นนอนแล้วเนี่ย มันจะมีกระแสจิตจากภายนอกมาด้วยนะครับในรูปแบบของเรื่องราวละครนะครับ กระแสจิตจากภายนอกจ่ายมาให้กระแสจิตของเราอะ แล้วก็มามิกมามันเป็นอัตราเร่งในการ ปั่นพลังงานกลับคืนสู่จิตนะครับ เมื่อมีกระแสภายนอกมา แล้วก็มาเข้าโปรแกรม สังขารนะครับมาเข้าโปรแกรมสังขารนะครับ มันก็จะปั่นเป็นเครื่องปั่นไฟอ่ะ จากเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ ก็เปลี่ยนสถานะเป็นเครื่องปั่นไฟฟ้านะครับเป็นเครื่องกำเนิดกระแสไฟฟ้านะครับ ก็เป็น generator ปั่นไฟไปชาร์จ ระบบจิตนะครับระบบจิต นั่นเองนะครับนี่คือการทำงาน ในรูปแบบ วนลูปหรือว่า ในรูปแบบ พลังงานหมุนวนที่ไม่มีวันหมดสิ้นนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นทำไมมนุษย์เราอ่ะ มันถึง ต้องการความสุขความสบายเพราะอะไร ก็เพราะว่า ต้องการ ลดโหลดการทำงานของร่างกายลงนั่นเองนะครับ แต่ การที่เราอยากลดโหลดการทำงานของร่างกายเนี่ย มันย่อม มีเขาเรียกว่ามีแรงกระตุ้นจากจิตมามากขึ้นนะครับพูดง่ายๆยิ่งคุณหนีความทุกข์เนี่ย คุณจะยิ่งเจอ mission จากจิตมากขึ้น ยิ่งหลบยิ่งหลบยิ่งเจอน่ะพูดง่ายๆยิ่งหนียิ่งเจอ เพราะว่าจิตน่ะเขาก็ มีหน้าที่ในการ หากำไรทางพลังงานของเขาเช่นกันนะครับ คือ เขาจะไม่จ่ายพลังงานที่ ขาดทุนนะครับ ชีพจรของเราอ่ะที่เราเต้นหัวใจเต้นกันอ่ะ เขาจะไม่ยอมขาดทุนก็คือเขาจะต้องได้พลังงานกลับคืนไปนะครับ คือ อย่าง ถึงไม่ได้กำไรก็ เท่าทุนก็ยังดี เท่าทุนก็ยังดีนะครับ แต่ถ้าขาดทุนน่ะ มันคือไม่ได้นะครับ ขาดทุนก็คือว่า ระบบ คือระบบจิตที่ส่ง mission มาน่ะ ส่ง passion มาให้เราเนี่ย เขาก็จะมีโปรแกรมบริหารจัดการพลังงานของเขาอยู่นะครับ เพื่อที่จะให้พลังงานน่ะ มันไม่หมดนะครับ เพื่อที่จะให้พลังงานมัน อยู่แบบนิรันดร์นะครับ อยู่แบบนิรันดร์ก็คือไม่มีวันหมดนั่นแหละ เขาก็จะบริหารมาทางกระแสจิตนะครับ ก็คือส่ง ความอยากส่ง mission ส่ง passion มาให้มนุษย์เรานะครับ ในการที่จะ แสดงละคร เพื่อที่จะปั่นพลังงานต่อไปนั่นเองนะครับ คราวนี้ ที่เรามาเรียนรู้ตรงเนี้ยนะครับ เรามาเรียนรู้ว่า ระบบพลังงานจิตเนี่ย มันก็ เป็นเราครึ่งหนึ่งนะครับ เป็นเราครึ่งหนึ่ง คือถ้าไม่มีจิตจ่ายพลังงานมา มันก็ไม่มีเรานะครับ แต่พอจิตจ่ายพลังงานมา มันจึงมีเรานะครับ เมื่อมีเราเนี่ย เรามีหน้าที่ที่จะ ลงมาเล่นละครเพื่อเสพอารมณ์ ส่งอารมณ์กลับไป ให้จิตวิญญาณนะครับ การที่เราส่งอารมณ์กลับไปให้จิตวิญญาณก็คือการที่เรา สร้าง กำไรให้ระบบพลังงานของจักรวาลนี้นั่นเองนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ สร้างกำไรให้กับพลังงานของจักรวาลเนี่ยจักรวาลมันก็ดับนะครับ ดับก็คือไปต่อไม่ได้นะครับ จักรวาลไปต่อไม่ได้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ทุกคนก็มีหน้าที่ อะไรหน้าที่หลักๆของทุกคนเลย ก็คือ ดำรงอยู่ แล้วก็เสพอารมณ์นะครับ หน้าที่หลักของทุกคนคือเสพอารมณ์ แล้วก็ปั่นอารมณ์ ปั่นพลังงานนะครับ ปั่น ทุกอารมณ์ในชีวิตประจำวันก็ปั่นพลังงาน โกรธบ้างโมโหบ้าง ดีใจบ้างสนุกบ้าง ซึ้งบ้างอะไรบ้างเนี่ยก็ทุกอารมณ์นั่นแหละ มันก็คือกำไรของพลังงานนะครับ บางคน อาจจะ ไม่ต้องแสดงละครมากก็ได้ครับ ก็ดูซีรีส์สมมุติว่า มันไม่มี passion อะไรมากมายก็นั่งดูซีรีส์ไปนะครับ เท่าเนี้ยก็เป็นการส่งคืนพลังงานกลับสู่ระบบจิตแล้วนั่นเอง คือถ้าเราดูซีรีส์ละครแล้วเราอินกับละครเนี่ย ก็เหมือนกับเราทำงานให้ระบบจิตแล้วนะครับ คือแม้ร่างกายจะขยับน้อยนะครับ แต่ว่า พลังงานที่ส่งกลับคืนอ่ะมันก็มีอยู่ เพราะว่าเราเกิด อารมณ์ในซีรีส์อารมณ์ในละครนะครับ มันก็จะส่งกำไรกลับคืนสู่ระบบจิตนั่นเองนะครับ ส่วน คนที่เล่นในโหมด สร้างสรรค์วัตถุก็คือใช้ร่างกายสร้างสรรค์วัตถุ นะครับ เขาก็จะเป็นผู้เล่น ในโหมดปฏิบัตินะครับ ผู้เล่นในโหมดปฏิบัตินะครับ ในทางศาสนาก็เรียกปฏิบัติธรรมนั่นแหละนะไอการปฏิบัติธรรมมันก็คือการเล่นละครนั่นแหละครับ อันเดียวกันก็คือใช้ร่างกายแสดงละครนะครับ ก็ใช้ร่างกายเป็นตัวละครแล้วก็แสดงละครไปนะครับ ก็ใครอยากจะแสดงละครเป็นคนรวยก็เล่นละครเป็นคนรวยก็คือเล่นละครเพื่อหาเงินนะครับ ใครอยากแสดงละครว่าเป็นนักท่องเที่ยวก็เล่นละครเพื่อ หาเงินและท่องเที่ยวนะครับ เนี่ยมันก็ เป็น ระบบ รูปแบบละครเพื่อการพลังงานนะครับ เพื่อการพลังงานและการดำรงอยู่แบบอมตะ นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเราทุกคนน่ะเป็นจิตครึ่งหนึ่ง เป็นความ ทรงจำอีกครึ่งหนึ่งนะครับความทรงจำก็คือตัวละครนั่นแหละ คือเป็นพลังงานแล้วก็เป็นตัวละครนะครับ เมื่อทุกคน เล่นละครไปนะครับ ถ้าเกิดมันมีอบายภูมิตกอบายภูมิมาทุกคนก็จะเบื่อละครใช่ไหมครับ เมื่อเบื่อละครร่างกายก็จะแกะเริ่มกระบวนการเสื่อมนะครับ เพราะว่า มันเหมือนกับแบบว่า ตัวละครเนี่ยเริ่ม ให้พลังงานได้น้อยลง คำว่าให้พลังงานได้น้อยลงก็คือการเบื่อชีวิตนั่นแหละ ถ้าใครตกอบายภูมิแล้วเบื่อชีวิตเนี่ย ก็หมายความว่า หน่วยตัวละครของคุณน่ะ ก็คือเริ่มให้พลังงานได้น้อยลงนะครับ ก็คือเล่นไปก็อาจจะ ขาดทุนทางด้านพลังงานนะครับ ร่างกายจึงเข้ากระบวนการเสื่อมนะครับ จึงเข้ากระบวนการแก่นะครับ เมื่อแก่ก็คือ สลายไปนะครับ เมื่อสลายไป DNA นะครับ ก็ถูกวนกลับเข้ามาใช้ใหม่นะครับ ด้วยการ ลบความทรงจำทิ้งนะครับ ลบความทรงจำทิ้ง เมื่อเกิดมาใหม่จึงจำ อดีตชาติไม่ได้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นผู้ที่เกิดมาแล้วจำอดีตชาติไม่ได้นะ ก็เพราะว่าทุกคนไปเบื่อชีวิตในชาติที่แล้วนะครับ ใครที่เกิดมาแล้วจำชาติที่แล้วไม่ได้ก็หมายความว่าคุณเบื่อชีวิตในชาติที่แล้วนั่นเองนะครับ คุณจึงถูกลบความทรงจำนะครับ แล้วก็ คุณจึงมาเกิดใหม่แบบเป็นเหมือนคนคนใหม่นะครับ แต่จริงๆมันก็เป็น DNA เก่าๆนั่นเองนะครับ ที่นำกลับมาวนใช้ใหม่นะครับ เนื่องจาก รหัสและตัวเลขมีจำนวนจำกัดนั่นเองนะครับ รหัสและตัวเลขมีจำนวนจำกัดจึงถูกนำมา วนใช้ อยู่ อย่างอมตะนั่นเองนะครับ เมื่อเป็นกระบวนการนำกลับมาวนใช้ มันก็ เป็นการรีไซเคิลนั่นแหละรีไซเคิล DNA รีไซเคิลความทรงจำนะครับ ก็มาเล่นละครใหม่นะครับ ก็ซ้ำไป ทุกภพทุกชาตินะครับถ้าใครที่อยู่ในกระบวนการ เบื่อชีวิตน่ะหรือว่าตกอบายภูมิประจำเนี่ยก็จะ เกิดภพชาตินะครับ ก็พูดง่ายๆ เมื่อคุณเบื่อชีวิตน่ะ คุณก็จะตัดภพใช่ไหมครับ ตัดภพ ก็หมายความว่า ตัดจบเรื่องราว ละครนั้นนะครับ เพื่อที่จะลืมทุกสิ่งนะครับ แล้วคุณก็จะมาเกิดใหม่ แบบว่า จำอะไรไม่ได้ นั่นก็เป็นภพใหม่ ขึ้นชาติใหม่นะครับ ขึ้นชาติใหม่ ขึ้นเรื่องใหม่นะครับ เมื่อขึ้นเรื่องใหม่ คุณก็ต้องมาเริ่มใหม่ เพราะคุณจำอะไรชาติที่แล้วไม่ได้ละนะครับ คุณก็มาเริ่มใหม่ จนกว่าคุณจะ เกิด อบายภูมิ หรือเกิดอารมณ์เบื่อชีวิต คุณก็จะเริ่มตัดภพ นะครับ นี่ก็คือกระบวนการภพชาตินะครับ ก็คือว่า อบายภูมิก่อให้เกิดภพชาตินั่นเองนะครับ พูดง่ายๆก็ การเบื่อชีวิต ทำให้คุณอยากจะลืมเรื่องราวในชีวิตนั่นเองนะครับ เมื่อคุณลืมเรื่องราวในชีวิตเกิดมาชาติใหม่ คุณจึงจำอดีตชาติไม่ได้ คุณจึงกลายเป็นคนใหม่นะครับ แล้วก็มา ปั่นพลังงานกันต่อ <laughs> นี่ก็คือระบบอมตะของจักรวาลนั่นเองนะครับ สำหรับใครที่อยากจะ ไม่อยากจะ ลบความทรงจำแล้วนะครับ อยากจะ พัฒนาต่อเนื่องก็คุณก็ต้อง สร้าง passion ในชีวิตแบบ ต่อเนื่องนะครับ ก็คือจิตส่งมาด้วย แล้วก็สร้างเองด้วยส่วนหนึ่งนะครับ ให้ตัวเองเนี่ย มีความอยากทำอะไรเยอะๆหลายๆอย่างนะครับ เมื่อคุณอยากทำอะไรเยอะๆหลายๆอย่าง ไอ้ความทรงจำนั้นน่ะมันจะไม่ถูกลบหรอก เวลา ต่อให้ คุณมีอบายภูมิ บ้าง แต่คุณก็ คือพูดง่ายๆก็คือเบื่อแต่เบื่อไม่สุด นะครับ หรือว่าคุณอาจจะ อยากย้อนเวลากลับไป ในอดีตแบบ มีความทรงจำเดิมอะ แล้วก็จำอดีตชาติได้ คุณก็ย้อนเวลาไป เพื่อที่จะไป เป็น passion ใหม่ เป็น passion ที่อัปเดตนะครับ ก็คือว่า ไปต่อยอดนะไปต่อยอดบทกรรม จากบทกรรมชาติที่แล้วมันเล่นมาแล้ว มันยังไม่ perfect สำหรับคุณอะ คุณก็อยากจะย้อนอดีตกลับไปเพื่อที่จะอัปเกรดตัวเองให้มันดีกว่าเดิม นี่คือระบบที่ว่าจะไม่ เรียกว่าไม่ตกอบายภูมิอะเรียกว่าเป็นกุศลภูมินะครับ ก็คือว่า อ่ะถึงจะย้อนเวลาไปก็จริง แต่ว่าย้อนเวลาไปเพื่อที่จะอัปเกรดตัวเองนั่นเองนะครับ ส่วนใครที่จะเล่นแบบว่า ยืดอายุก็ได้ครับ เล่นแบบว่าไม่อยากย้อนเวลาหรอก อยากจะไหลไทม์ไลน์ไปเรื่อยๆ ก็คือ ก็อยู่ไป ก็พยายามอย่าตกอบายภูมิเท่านั้นเอง เพราะว่าถ้าตกอบายภูมิอ่ะ เรียกว่ายังไงล่ะ เรียกว่า ร่างกายมันจะ เสื่อมนะครับ ถ้าทุกคนเบื่อชีวิตน่ะร่างกายมันจะเสื่อม นั่นเองนะครับ ผู้ที่อายุยืนน่ะ เขาจะไม่เบื่อชีวิตนะครับ แต่ถ้าผู้ที่เบื่อชีวิต อายุจะสั้นนะครับ เพราะว่า คือมันเหมือนกับเป็น สัญญา DNA ที่ รีดพลังงานไม่ได้แล้ว คือ เป็นตัวตนที่เริ่มขาดทุนทางพลังงานแล้วนะครับ ร่างกายก็จะเสื่อมอัตโนมัตินั่นเอง เพื่อที่จะไปรีไซเคิลใหม่ กลับมา ทำงานได้อย่างสมบูรณ์ใหม่อีกครั้งนะครับ นี่ก็คือหลักการนะครับ หลักการของ ระบบจักรวาลและจิตวิญญาณ กับ ละครเพื่อการพลังงานนั่นเองนะครับ หวังว่าทุกคนจะ เปิดโลกแล้วก็เข้าใจระบบทั้งหมดนะครับ